I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม ก็ในคลิปนี้ผมจะมาสอนเล่น Nakroth ใน patch ล่าสุดนี้นะครับ ที่ต้องเปลี่ยน Spear of Longinus เป็น Broken Spear นะครับ แล้วมันก็ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Broken Spear เนี่ยมันถูกลงนะครับ แต่ข้อเสียเลยเนี่ยคือมันจะไม่มีลด cooldown นะครับ เพราะฉะนั้น Nakroth ใน patch นี้เนี่ยขาด buff ฟ้าไม่ได้เลยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะมีลด cooldown แค่ 20%เองนะครับ จากที่ patch ก่อนเนี่ยเราอาจจะยอมโดนเวท buff ฟ้าได้เราก็จะมีลด cooldown ถึง 35 นะครับ เพราะว่าเราเล่น spear ใช่ไหม แต่ patch นี้จะแค่ 20%นะครับ ซึ่ง skill เนี่ยมันจะ cooldown แบบ ช้ามากๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดมันโดนเวทฟ้าแล้วเราแบบกันไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องปล่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนที่จะมากันฟ้าเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราตายด้วยนะครับ มันยิ่งจะทำให้เกมเนี่ยเสียเปรียบ นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนให้มาช่วยกันนะครับผม แล้วก็ไปทำอย่างอื่นไปฟาร์ม ก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็ แท็กกลางตามระเบียบนะครับผมเพื่อเร่งการเงินนะครับ แล้วก็ให้ mage เนี่ยมาแท็ก ต่อนะครับเขาจะได้เลเวล4นะครับผม แต่เหมือน mage จะไม่แท็กนะ mage จะเดินล่างนะครับผม <laughs> ก็เสียงผมเนี่ยมันอาจจะ ขึ้นจมูกหน่อยนะตอนเนี้ยเพราะว่า ภูมิแพ้มันกำเริบอีกแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยใน เสียงที่ไม่ปกติด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเล่นได้นะเนี่ย เกี่ยวได้ครับ โอเคสวยไม่ได้ค่าไม่เป็นไรนะครับ แต่เพื่อนเราได้ first blood ก็ไวโอก็น่าจะได้กดเลนนะครับ เขาถอยไปเลยนะครับผมตอนแรกว่าจะเอาต่อนะ เดี๋ยวเราไปรับ creep เลนกลางครับไม่อยากเสียดายไม่อยากเสียเงิน โดยเปล่าประโยชน์นะครับผม mage มารับไม่ทันเราก็มารับนะ creep เลนเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนไม่รับเนี่ยเราก็รับได้เลยนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราเอามังกรนะครับผม ถ้าเพื่อนมาช่วยตีก็จะเร็วมากๆนะครับไม่งั้นเนี่ย ผมอาจจะโดนเวทบูได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนไม่มาช่วยกัน และเขาเห็นแล้วนะครับ โอเคพันนิดแล้วไปเลยครับ ลิงก็เพิ่งเอา dark เสร็จพอดีนะครับผม ผมจะไม่เสียเวลาในการเอาตัวเล็กนะครับไม่ใช่หนีในการเอา creep นักเวทนะ เพราะว่าผมไม่อยากจะเสีย blue นะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ blue ค่อนข้างสำคัญใน patch นี้สำหรับนาคอส จริงๆก็สำคัญทุก patch อะแต่ patch เนี้ย สำคัญมากกว่านะครับผม ผมจะขึ้น Soul Reaver ก่อนนะครับเพื่อจะเอาเจาะเกราะแล้วก็ damage นะครับจะได้ฟาร์มไวๆนะครับผม เพราะว่านาคอสเนี่ยมันมี mobility ในตัวอยู่แล้วนะครับ skill มันค่อนข้างเคลื่อนที่ได้ไวนะครับผม
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
โอเคตอนนี้เราได้เป็น Soul Reaver มาแล้วนะครับ ก็ฟาร์มต่อไปครับจุดเด่นของนาคอสเนี่ยคือการฟาร์มที่ไวนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวใน map เนี่ยที่ไวนะครับผม มันสามารถเดินจากล่างขึ้นบนในแป๊บเดียวนะครับผมเติมเกมไวนะสำหรับตัวนาคอส ก็ถ้าเกิดฟาร์มเสร็จแล้วก็ดักเล่นครับ ตรงนี้เผื่อลิงมาเคลียร์อ๋อลิงโผล่ล่างแล้ว ถ้าลิงโผล่ล่างนี้เราก็เคลียร์กลางได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนที่เลนล่างนะครับผม เขาน่าจะอยู่ในพุ่มนะผมคิดว่า ถ้าไปเนี่ยยังไงก็เจอนะ อาจจะต้องรีบ โอเคถอยกัน มาช่วยไวโอไล่คนออกนะครับ ไวโอโดน cancel warp ด้วยนะครับผมตรงนี้ โอเค เช็คพุ่มให้เพื่อนนะครับ จริงๆก็เสี่ยงนะถ้าเกิดโดนดักนี่ก็คือตายได้เลยนะครับ
俺が引き継ぐ。
ผม รอเอาเซฟิล่าได้นะ น่าจะได้ อุ๊ย โห งัดไม่โดนเขาเดินเข้าพุ่มพอดี ไม่ได้ละ โอ้ my god เรียบร้อยครับ โดนฟิกจัมด้วย คือผมมี skill ออกไง ผมก็เลยแบบกะตามไปแย่นิดนึงแล้วก็ออกอะไรเงี้ย แต่แบบมันเล่นเยอะเกินไปช็อตนี้มันผมต้องถอยแล้วนะ ริปเปิลเดินเข้ามาตายกับผมด้วย แล้วก็เสียแข่งด้วย แล้วก็เสียเทนด้วยครับ โอ้โห fight นี้เละเลย เราเสียป้อมกลางไปด้วย โอ้โห เสียบูด้วยครับตรงนี้ โอ้โห ไฟเดียวนี่คือยาวๆครับ ผมคิดว่ามันน่าจะพลาดที่ผมนะ ที่ผมไปตามต่อนะครับผม
あの
แล้วแบบโดนลิงกับด้ามาเซอร์ไพรส์นะครับ
次元モンスター
เรียบร้อยเลย
けられない。
ตอนนี้คือเกมตามโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ทั้งป้อมแล้วก็ score kill แล้วก็เงินนะครับผม โอเค เราต้องพยายาม boost เงินตัวเองขึ้นมานะครับ
弱者が次元
ผมเอา dark นะ ถ้าเกิดเพื่อนช่วยก็จะดีมาก
そもそも
โหแล้วโตโร่มาด้วยดิ หวังว่าจะได้นะครับ ถ้าเกิดได้ dark ก็จะดีหน่อย จะช่วยในเรื่องในการดัน creep นะครับผม เราจะได้มีแบบ vanguard โหดๆมาช่วยดันนะครับ เพราะว่าเราเสียป้อมไปแล้ว ฝั่งนู้นยังไม่เลือก object นะครับ โอเค ผมจะใช้จุดเด่นของ Nakroth ในการฟาร์มที่ไวนะครับ เร่ง speed เงินขึ้นมาก่อนนะครับในตอนนี้ เลนล่างเพื่อเราโดนนะครับ เดี๋ยวผมตีเลสเสร็จเนี่ยน่าจะต้องไปกันล่างแล้วนะครับ โอ้แต่เหมือนจะกันไม่ได้นะ เพราะว่าเขาสองคนครับ ต้องให้นะครับผมตรงนี้ ผมไม่น่าจะทำอะไรได้นะ เขาไม่ตีนะครับ ผมคิดว่าถ้างั้นเนี่ยเขาน่าจะตีมังกรแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
かも次元の
เก็บตัวเล็กครับ แล้วก็รับ wave ล่างนะครับผม ลิปโป้ก็รับกลางไปนะครับ ก็พอดีเลยนะครับผมในเกมนี้ก็ เรามาดูวิธีเล่น Nakroth เกมตามกันดีกว่านะครับผม <laughs> Nakroth เกมตามว่าเล่นยังไงนะครับ หนีฟาร์มไปก่อนครับ แล้วก็พยายาม
力の源は
ดันเลนให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามแบบ
まだわからないのか。
เล่นในจังหวะที่เขาพลาดแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ลิงมาลึกอย่างเงี้ย พุ่มนี้ไหม ผมไม่ใช่พุ่มนู้นและ ลิงมันยังเอาไวโอไปได้ด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร การเวทป่า ก็ต้องเข้าแล้วล่ะอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอา creep ในเลนก่อน
俺が
แล้วก็จัดการ creep ป่าลิงไปเลย เพื่อฉีกการเงินครับ ตรงนี้ผมมองว่าลิงเขามาพลาดนะครับ โอเค ถอยก็ได้ ถ้าลิงเขาไม่ตายเนี่ย ถ้าเกิดเขาไปฟาร์ม creep ป่าเนี่ย เขาได้เงินเยอะกว่า มาฆ่าไวโอเรานะ ค่อยๆเล่นไปครับ ใจเย็น
行け、アレス。
ตอนนี้ป้อมเรากับป้อมเขาเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แต่ข้อเสียของเราเลยคือ เราเสียป้อมกลางไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงแม่น้ำเนี่ยเราจะโดนยึดนะครับผม แล้วก็ vision ตรงแม่น้ำเนี่ยจะน้อยด้วยนะครับ Nakroth เนี่ยก็เป็นตัวที่สู้ลิงกับแพนด้ายากนะ แต่ว่าในเกมนี้เราก็ต้องสู้ลิงกับแพนด้าได้ เพราะว่าลิงกับแพนด้าเนี่ยเขาจะเป็นตัวดันเลนนะครับ ก็ต้องใช้
かしこも
การเงินที่นำสู้เอานะครับ แล้วก็ step จุกนะครับผมในการรับมือนะ ตรงนี้ผมเดินเข้ามาเล่นกับตรงกลางหน่อย ตอนแรกจะดันคีบบนนะ เพราะว่าเห็นเพื่อนจะมีบวกนะครับ โตโร่ยังไงก็ตาย เรารอ โอเค ไม่ได้ตัวสำคัญ เฮ้ย แต่ลิง กด punish ครับ โอเค เราพยายามล้วงตัว damage เขานะครับ ทำให้ตัว damage เนี่ยเขาเล่นไม่ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ย แค่เราสไลด์ไปนะครับ ตัว damage 2ตัวเนี่ยเขาต้องออกจาก fight นะครับผม ก็ทำให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นง่ายนะ มันจะมีแค่ลิง ที่ต้องเข้าไปล้วงนะครับ ผมจำได้ว่าเขาไม่มี ulti นะครับสำหรับเซฟิล่า และต่อเนื่องไปด้วยทีลินะครับผม ไหวอยู่ครับผม ก็เกือบไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอเค และเอาเลสต่อเลยครับตรงนี้ ลิงมานะครับ ลิงมาแต่ผม ไม่สนใจ ผมออก เต็บจุก อุ๊ย ขอโทษ ชึบ ชึบ เก็บเลือด อันติสวน เรียบร้อย จังหวะนี้ผมสวนไป
俺たちの次元の力の源は
ก็ถือว่าได้เรื่องครับ ลิงหิวหน่อย ก็โดนผมไปนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเรา น่าจะต้องเอา dark ให้ทีมนะครับ แล้วผมก็ภาวนาว่าอย่าให้มีใครมาเจอผมเลยในตอนนี้ การเก็บ Objective ให้ทีมเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับในการเล่นป่า และนาคอสเป็นตัวที่ Object ง่ายอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างคล่องตัว ถ้าเกิดเสียเปรียบก็ทิ้ง Object ออกมาได้เลยนะครับ เรียบร้อย
俺の力にふさわしい。
ไปต่อที่บูครับตอนนี้ ลิงเขามาพลาดรัวๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็เราก็ค่อยๆเล่นครับ ใจเย็นครับ รอฝั่งตรงข้ามพลาดเนาะ ถ้าเกิด มันเป็นเกมตามนะครับ แล้วตอนนี้เราเริ่ม เอาเกมคืนได้นะ เพราะว่าผมรวยนะ ผมสามารถแบบ ซัดกับลิงกับแพนด้าได้อยู่นะครับ ไม่ได้นะครับผม ข้างล่างโดนด้วยนะเมื่อกี้นี้
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
โอเค ทีลิลึกมากเลยนะ มันต้องโดนแล้วล่ะ มันต้องโดนแล้วล่ะเพื่อน เรียบร้อย
感じたか。
ไปครับ
すべてを
ฆ่าได้แล้วก็เสร็จงานแล้วนะครับผม
圧倒的な力を。
ปาดให้หนึ่งทีเพื่อน กดอันติไปเลยนะครับ เวทต่อ ลิงมา พันดิตไม่ถึงไม่เป็นไร เขาตามนะครับลิง ลิงมันจะเอาผมไม่ได้นะ <laughs> ลิงกลับไปเลนกลางแล้วครับตรงนี้ แล้วลิงไม่รอดนะครับ ถ้างี้คือเราเอาป้อมบนออกเลย
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เมื่อกี้นี่ผมเห็นคนเจ็บนะ อุ้ยไม่ตาย ตอนแรกจะเอาบนแต่ ตัดสินใจมาเอาคนนะครับ แต่ก็ได้ป้อมอยู่ดีแหละทุกคน น่าจะปิดเยอะอยู่นะ ถอยยาวเลยครับ
次元モンスターと
ก็วนกลับไปเอาบูใหม่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราเล่นเหมือนป่าแนวตั้งไงนะ
俺たちの次元の力の源は同じなの。
<laughs> ผมเล่นแบบ
わからない。
เอาเลสบ้านเขาเอาบูบ้านเราอะ ไม่ได้ไปเล่นล่างไงนะ แต่ตอนเนี้ย ป้อมบนมันหายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะต้อง โยกไปเล่นล่างบ้างนะครับผม ไปเอามังกรนะ เราต้องใช้ ความเก่งของตัวฮีโร่เราให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะ ลิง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 
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ลิงเดินเข้ามาแล้วครับ อุ้ย
そもそも無理な話だ。
ได้อยู่ โอ้โห
俺を倒したい。
เกือบไม่รอด
まだまだだ。
ตะกี้นี้สไลด์เข้าไปเสิร์ฟเลยนะ เจอลิงมันต้องกด ulti ไวๆนะครับ ถ้าเกิดกดช้าเนี่ยคือ ก็จะออกมาภาพนี้นะครับ แต่ดีที่ผมไม่ตายนะ ถ้าเกิดลิงรวยกว่านี้เนี่ยผมว่าไม่รอดแล้วนะครับ นาคอสมันก็เป็นตัวที่สู้ลิงยากนะครับผม ตอนนี้เรามีดาบแดงแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นก่อเกิดนะ เอาชัวร์นะ เพราะว่าเราเจอลิงกับแพนด้านะครับ เราจะไป damage สุดเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หาเลือดก่อนนะครับผม จริงๆดันป้อมล่างได้นะเนี่ย แต่ไม่ทันแล้วปะ รอเอาเลสแล้วกัน ลิงเกิดแล้วนะ เพื่อนเราได้ป้อมมานะครับ ถือว่าสวย
力がみなぎってくるの。
อ้าว ลิงเพิ่งเกิดตายอีกแล้วนะครับ
行け、アリス。
<laughs> ลิงคนนี้ค่อนข้างใจร้อนนิดนึงนะครับผม ระหว่างที่คีบเข้าป้อมก็แบบสไลด์มาหาเงินนะครับเนี่ยแหละจุดเด่นนาคอส คือการหาเงินที่ไว คล่องตัวนะครับ
モンスター、
แต่ไวโอนี่ยังรวยกว่าผมอีกนะ
源は同じなの。
น่าเอาอะทีเรีย
まだわからない。
นี่แน่หายไปเลยทีเดียว
感じたか。すべてを凌駕し、
ปาดเข้าไปอีกหนึ่งที
俺の圧倒的な力を。
เอาบูก่อนแล้วกัน หาจังหวะเล่นไฟท์อุ๊ย มาดิ มาดิเพื่อน
俺を倒したい。
มาดิเพื่อน นี่แหละนาคอสทุกคน มันเป็นตัวเข้าง่ายออกง่ายนะ ถ้าเกิดเจ็บก็แค่ออกมาก่อน มาหาเลือด แล้วก็รอเข้าไปเล่นไฟใหม่ ลิงเขาไม่กันกลางเลยนะ ถ้าเกิดลิงกันกลางนี่ผมว่าคือเขาน่าจะตายนะครับ
行け、アリス。
แต่ผมก็ไม่อยากเข้าไปบวกกับลิงมั่วๆนะ อุ๊ย งานเข้า ดีนะเขาไม่ตาม โอเค งัดไม่โดนทำอะไรไม่โดนเลย
あの女二人は、こんな数の次元モンスターを
ลิงเหมือนจะอันตีไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ ชึบไม่มี ฟาร์มคีฟที่บ้านก่อนก็ได้ เดี๋ยว dark กำลังจะขึ้นนะครับก๊อตนะ เฮ้ย ใครอ่ะ ไอ้ลิง เอ็งอยู่นี่หรือ
余裕だ。
เอ็งอยู่นี่หรือ ไปไหน
行け。
ไปไหนแล้วล่ะ
感じアレス、行くぞ。行け、アレス。これから
น่าจะได้บูนะครับตรงนี้
このエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ย น่าโดนจริงๆ
アレス、
อุ้ยผมตาย ออกก่อน
このエリアにある次元の
โอ้โห เข้าไปแป๊บเดียวตัวละลายเลยครับผม โคตรแรง ไม่ไหว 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 ขอเลือดหน่อยนาย ขอเลือดหน่อยครับ โอเค หาเลือดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นไฟใหม่ แพนด้าพุ่มหน้านะ เลือดผมเท่านี้ไม่น่าพอกับการสู้แพนด้านะทุกคน อุ้ยแต่เพื่อนไล่ให้ได้นะ
次元モンスターと
โอ้
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
โอเค ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆยึดไปทีละพุ่มครับ ตัวเรามันยึดพุ่มง่ายอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เดินมาหน่อยดิ นี่แน่ โอ้
余裕だ。
ขอโทษพี่ชาย ดูดเลือดกับคีฟนะ อุ๊ยอันติไม่โดน ถ้าอันติโดนน่าจะตายแล้วเนี่ย
アレス、アレス、行くぞ。
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะที่เราได้ คีฟล่างมาก่อนนะครับ ปืด ไม่เจอใคร เฮ้ย ฮัลโหล พี่ลิง
アレス。
จะไปไหนแล้วพี่ชาย มานี่ ไม่รอดหรอก
アレス、
นายน่ะนะ
みんなやっちまえ。俺を倒し。
หนี Nakroth คนนี้ไม่ได้หรอก
まだまだだな。
เปิด dark ได้นะจังหวะนี้
力がみなぎってくるのを感じる。
มาเพื่อนเรามาตี dark กันดีกว่า แต่ เหมือนเขาจะเดินกันมานะ ทำ wave ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเขาถอยกันไปแล้วนะ ถ้าอย่างนี้คือเปิด dark เลยแล้วกัน
するなんて、そもそも無理な。
ยิงกับไวโอ2คนก็พอนะครับ ขายบูทแล้วออกดาบคีเลยเพื่อความแรง แล้วก็ตอน dark จะตายเนี่ยพยายามกด ulti นะครับ
余裕だ。
แบบนี้นะครับ เราจะได้กดผนิตในการลาดได้นะครับผม
しい。
เพราะว่าพอ dark มันจะตายเนี่ย มันจะทำการยกเรานะครับ ulti ของ Nakroth มันจะกัน CC นะครับผม มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลาด dark ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมเห็น Nakroth หลายๆคนเนี่ยชอบลืมกดนะครับ จริงๆมันต้องกดนะ ถ้าเกิดเราจะเล่นเอาชัวร์ เพราะเราไม่รู้ว่าใคร
アレス。
アレス、みんなやっちまえ。
อะไรเนี่ย อุ้ย เกือบโดนหมีดักแล้ว เพราะเราไม่รู้นะครับว่าใครเนี่ยจะมาเข้ามา แย่งเราบ้างนะครับ มันอาจจะมีลิงมีหมีมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้นะครับ เลือดผมไม่ค่อยมีฮะ แต่ว่ายังมีเคียวอยู่ เอ้า หายไปเลย แล้วก็จบบ้านครับผม GG ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเล่นนาคอสเกมตามนะครับผม ใจเย็นนะครับ ใช้จุดเด่นของนาคอสที่มีประโยชน์นะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดแบบนี้ดีกว่า ฟาร์มให้ยับนะครับ ฟาร์มให้รวยแยกดันนะครับผมดึงคนมาเล่นนะครับผม เก็บ object ให้ทีมถ้าเกิดเก็บได้นะครับ เก็บป้อมให้ทีมถ้าเกิดทำได้นะครับ เวทป่านะครับผมทำทุกอย่างนะครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยกลับมาได้เปรียบนะครับ อย่าพยายามที่จะเข้าไปเล่น fight เล่น fight เรื่อยๆนะ เพราะว่าการเงินเรามันตามนะครับผม การที่เราจะ เข้าไปเล่น fight เนี่ยมันก็ทำได้ยากนะครับ ที่เราจะไปฆ่าเขานะครับผม ก็ damage เนี่ยอยู่ที่ 22.9% นะ เยอะกว่าไบโออีกนะครับ สกอร์โดยรวมเนี่ยก็ 12 1 3 นะครับ ตายไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม MVP ก็ 10.9 นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในเกมตามแบบนี้นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม และใครที่ต้องการ support เนี่ยก็สามารถสมัคร member เข้ามาได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ